สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บขอบตะกร้าแบบละเอียดกันนะคะ อันนี้คือเราเก็บตัวนี้ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเส้นด้านนอกนะคะ ทุกคน ที่เราเก็บลงมาก่อนหน้านี้จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ อันนี้เป็นเส้นด้านนอกนะ เส้นด้านในคือเราสอดพับเก็บออกมาด้านนอก แล้วมาสอดตรงช่องที่สามนะคะ ตัวนี้เราตัดเส้นเพิ่มมาสองเส้นนะคะ เพื่อเก็บขอบ แล้วก็ทำปลายให้เขาโค้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อจะง่ายต่อการสอดนะคะ เราจะสอดในช่องนี้นะทุกคน ช่องที่เราเก็บลงมาแล้ว แต่จะทับเส้นที่ยังไม่เก็บนะคะ ไม่ได้สอดด้านล่างเส้นที่ยังไม่เก็บลงมานะ คือทับไปเลย สอดในช่องที่เราเก็บลงมาเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ นะ แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่สอดไปเลยจนรอบเลยนะคะ จน จนรอบตะกร้าเลย แบบนี้ นี่ ก็คือจะทับเส้นที่เขาชี้อยู่นะคะ ที่เรายังไม่เก็บลงมา ก็สอดเก็บปลายเส้นเข้าไปแบบนี้เลย นี่ เห็นไหมคะ เขาจะขยับได้นะ เขาก็จะทับเส้นนั้นอยู่นะคะ นี่ จากนั้นก็ใช้อีกหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งเส้นทับไว้ด้านนอก แล้วก็สอดเก็บลงมานะคะ ตรงเส้นที่สองนั่นเอง นี่นะคะ อ่า เก็บเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอดเก็บยากนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องใช้เล็บในการจิกเส้น แล้วก็สอดนะคะ ให้มีช่องในการสอดนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ก็ค่อนข้างที่จะสอดเก็บยากนิดนึงนะคะทุกคน เพราะเราจะหาช่องในการสอด เพราะว่าเขาจะได้สอดเก็บตรงช่องที่สอง เส้นที่สองนะคะ เห็นไหม นี่ เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เรื่อยๆ จนรอบตะกร้าเลย สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ นี่ วิธีเก็บขอบที่ถูกต้องคือเก็บสองเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือไม่ใช้ขอบลวดนะคะ อันนี้คือไม่ใส่ขอบลวด อันนี้จะเป็นเก็บธรรมดาทั่วไป ก็คือเป็นทรงตะกร้าใบเล็กนะคะ ไม่ได้ใช้ลวด ก็จะใช้เส้นพลาสติกนะคะ ความยาวเท่ากับเส้นชุดที่สาม ที่เราตัดรอบนะคะ คือ อ่า หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ น่าจะหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะทุกคน ก็จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปอยู่นะคะว่า อ่า ตัดเท่าไหร่เนาะ ก็คือเส้นสานชุดที่สามค่ะทุกคน เราตัดเท่าไหร่ ก็คือเส้นขอบตะกร้า เราก็ต้องตัดความยาวเท่านั้นเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ไซส์นะคะ จะ จะเป็นไซส์ไหนก็ตามนะคะ คือเราจะตัดเส้นขนาดเท่ากับเส้นสานชุดที่สามเลยนะคะ นี่ เขาก็จะขอบเก็บเรียบแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะดึงนะคะ พอเราสอดเก็บนะคะ เราก็จะดึงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชุดแรกที่เราเก็บลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือว่าเส้นที่เราเพิ่งเก็บใหม่นะคะ มือด้านขวาก็คือเราถนัดขวาเนาะ มือด้านขวาเราจะสอดนะคะ จะเป็นมือที่สอดเก็บนะคะ มือด้านซ้ายเราก็จะบีบนะคะ เห็นไหมคะ นิ้วโป้งนะคะ บีบทับไว้แบบนี้นะคะ อ่า ขอบตะกร้าเขาก็จะเรียบแล้วก็แน่นนะคะทุกคน สังเกตไหมเวลาที่เราสอดลงมาปุ๊บ ดึงสุดเส้นนะคะ เราก็จะบีบนะคะ ตรงขอบตะกร้าไว้นะคะ บีบให้เขาแน่นนั่นเองนะคะ นี่ หรือดึงลงมาแน่นๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เราก็บีบเหมือนเดิมนะคะ ดึง ดึง แล้วก็บีบแบบนี้นะคะ บีบด้านบนเพื่อล็อกเส้นไว้ บีบให้เส้นเขาหักลงมานะคะ เพื่อที่จะล็อกไม่ให้เขาลูดขึ้นนะคะ ถ้าเราเก็บไม่แน่นนะคะทุกคน สอดไม่เยอะไม่กี่ช่องอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ อ่า เหมือนย้อนกลับมาค่ะทุกคน เส้นเขาก็จะมีความลื่นเนาะ เขาก็จะย้อนกลับขึ้นมา แล้วก็ขอบตะกร้าเรามันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ดึง ดึงให้แน่น หลังจากที่เราขอบเสร็จแล้ว เราก็จะมาไล่ดึงอีกรอบก็ได้นะคะ ไล่ดึงแล้วก็บีบบีบ อ่า ขอบด้านบนให้เขาแน่นชิดเลย นี่ อ่า เก็บแบบนี้จนรอบตัวตะกร้าไปเลยจ้า นี่ เราก็จะไล่สอดเก็บแบบนี้เลยนะคะ จนรอบๆตัวตะกร้าของเราเลย เราจะเน้นดึงให้ครบทุกเส้นนะทุกคน ไม่ว่าเส้นเป็นเส้นแรกที่เราเก็บลงมาแล้ว หรือว่าเส้นที่เราเพิ่งจะเก็บลงมาใหม่แบบนี้ เนี่ย เราจะเน้น อ่า ดึงแล้วก็บีบนะคะ บีบขอบด้านบน มันก็จะทำให้ขอบตะกร้าเรามันสวย ถ้าเราเก็บลงเฉยๆไม่บีบนะคะ เขาก็จะย้อนกลับ เขาก็จะมีความแบบว่าย้อนกลับ มันก็จะทำให้ อ่า ขอบตะกร้าเรามันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเรียบนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาเรียบเสมอกันนะคะ แบบว่าขอบสวย เราต้อง อ่า ดึงแน่นๆ แล้วก็บีบให้เส้นเขาเหมือนมันหักนะคะทุกคน เหมือนมันหักแล้วเขาก็จะอยู่ทรงนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยย้อนคืน นี่ ถ้าเรายิ่งสอดเก็บสอดลงมาหลายๆช่องนะคะ ให้เหลือเส้นที่เราตัดนะคะ แน่นแค่นิดเดียว ก็จะยิ่งแน่นนะคะ ถ้าเราสอดประมาณ สองสาม ช่อง เขาก็จะมีความแบบว่าย้อนกลับได้นะคะ จะทำให้ขอบตะกร้าของเราก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นการดึงนะคะ ในการเก็บขอบตะกร้า ก็จะช่วง สองเส้นสุดท้ายนี้ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาแน่นมาแล้วใช่ไหม ก็จะมาเหลือสองเส้นสุดท้ายก็ค่อนข้างยากนิดนึง ก็ต้องใช้เล็บนะคะ ใช้เล็บอย่างมากเลย ใช้ทักษะในการแบบว่าที่จะสอดเก็บตรงช่องที่สองเนี่ยอย่างมากนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ ถ้าเป็นที่เคยทำอยู่แล้วก็จะทำได้ง่ายๆไม่ยากนะคะ เส้นที่เหลือเราก็สอดเก็บไปนะคะ แล้วก็ตัดเก็บปลายเส้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะไล่เก็บนะคะ วิธีการไล่เก็บของเราก็คือเราจะเน้นการดึงเก็บนะคะ นี่ ดึงนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดนะคะ ตัดให้เขาชิดเลยนะ ตัดเก็บแบบนี้นะคะ แนะนำให้ตัดเก็บแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเราไปตัด ตัดแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเราตัดเก็บแบบนี้นะคะ ส่วนมากเส้นมันจะย้อนกลับ แล้วมันจะทำให้ขอบตะกร้าเราไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่นะ ถ้าอันนี้เราก็จะทำแบบนี้เราก็ทำได้ เพราะว่าเราจะบีบตรงเส้นตรงขอบไว้ เส้นไหนที่เราจะสอดเราก็จะบีบ เก็บไว้ แล้วเราค่อยสอดแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะทำได้ แต่บางคนไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดึง ไม่ค่อยบีบตรงขอบปาก ถ้าเราใช้วิธีการตัดแล้วก็สอดเก็บแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เส้นเขาย้อนคืน ก็จะทำให้ขอบตะกร้าเรามีความแบบว่าไม่ค่อยเรียบนะคะ ไม่ค่อยเรียบได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ตัดแล้วก็เก็บนะคะ แบบแรกจะดีกว่านะคะ ดึง เราดึงนิดนึงแล้วก็ตัดให้เขาให้ไม่เห็นปลายเส้นนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือตัดแล้วก็สอดเก็บแบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ง่าย ตัดแล้วก็เก็บแบบนี้นะคะ จนรอบ จนรอบตัวตะกร้าของเราเลยนะคะ นี่ ใครสนใจอยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกสานตะกร้านะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ หนึ่งกิโลรวมได้สามสีนะคะ หนึ่งกิโลก็ส่งนะคะ อย่างตะกร้าใบนี้ก็จะมีสีขาวใส สีบานเย็น แล้วก็สีชมพูอ่อนนะคะ สามสีนี้นะคะ รวมได้เป็นหนึ่งกิโลได้นะคะ ถ้าไซส์นี้ หนึ่งกิโลทำได้อยู่ประมาณ สี่ใบถึงห้าใบนะคะทุกคน ขึ้นอยู่กับการตัดของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าจะตัด อ่า ความยาวของเส้นเท่าไหร่นะคะ ถ้าตัดตามคลิปของเราก็จะได้ประมาณสี่ สี่ใบห้าใบอยู่นะ หนึ่งกิโลนะคะ ทุกคนได้อยู่นะคะ ก็จะมีคลิปเต็มนะคะที่ทำขึ้นตั้งแต่เริ่มแรกให้ดูนะคะ ก็จะมีบอกการตัดเส้นไว้อยู่ในคลิปนั้นแล้วนะคะ ไปดูได้เลยนะ นี่ตัวนี้ค่ะ ด้านในเราก็จะตัดเก็บแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ตัดแล้วก็สอดเก็บนะคะทุกคน ก็จะใช้ปลายกรรไกรตัดแบบนี้เลย นี่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาชมจนจบคลิป ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกสานตะกร้า สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ ยังไงเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ